ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่องลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนหวังหลินจะเข้าไป เขาได้นำผ้าคลุมสีดำปกคลุมศีรษะ หลังจากเข้าไปได้มองรอบชั้นที่หนึ่งและส่วนใหญ่เป็นกระบี่เหิน กระบี่ทั้งหมดมีระดับสูงและผนึกในกล่องด้วยยันเซียน เพื่อป้องกันปานกระบี่ที่เล็ดลอดออกมา นอกเหนือจากกระบี่เหล่านี้แล้ว มีเสาผลึกในกลางห้อง พร้อมด้วยกระบี่เหินสามเล่มลอยอยู่ ขณะที่ปลายกระบี่ชี้ลงด้านล่าง แสงกระบี่ทั้งสามทั้งจางและสว่างขึ้น บางครั้งมันก็ส่องแสงสดใส ขณะที่หวังหลินมองที่กระบี่สามเล่ม ในนั้นพนักงานคนหนึ่งเดินออกมา เขาอายุราว 20 ปี และมีใบหน้าสดใสพลางตรวจสอบหวังหลินอย่างละเอียด เป็นเรื่องปกติสำหรับลูกค้าที่ต้องการซ่อนใบหน้าตัวเอง เพราะเซียนหลายคนไม่ต้องการให้จดจำใบหน้า ส่วนระดับฝึกตนของหวังหลิน เขามีวิชาพิเศษของศาลาหลอมสมบัติเพื่อเอาไว้ตรวจสอบ ยิ่งตรวจสอบก็ยิ่งตื่นเต้น เพราะว่าระดับฝึกตนของหวังหลินกำลังเปลี่ยนผ่านระหว่างขั้นแกนลมปราณและพื้นฐานลมปราณระดับปลาย แม้ว่าพนักงานจะตกใจ เขากลับไม่ได้แสดงออกทางสีหน้า พลางถามขึ้นอย่างเคารพ ท่านอาวุโสสนใจกระบี่เหินสามเล่มนี้หรือ หวังหลินถอนสายตาตัวเองออกไปและมองพนักงาน เขาเห็นได้ทันทีว่าพนักงานคนนี้อยู่ที่ขั้นรวบรวมลมปราณระดับ7หรือระดับ8และถามขึ้น ศาลาหลอมสมบัติได้ขายเตาปรุงยาหรือไม่ พนักงานขายพยักหน้าแล้วยิ้มขึ้น ท่านอาวุโส ข้าเกรงว่าท่านจะหาเตาปรุงยาพบในศาลาหลอมสมบัติของเราเท่านั้น ทั้งนี้มันไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาซื้อหาได้ หากท่านอาวุโสสนใจ โปรดตามข้ามาที่ชั้นสอง หวังหลินเดินอย่างใจเย็นไปที่บันได พนักงานรีบนำขึ้นไป ก่อนที่หวังหลินจะก้าวขึ้นบันได เขาหันหน้ากลับมาและมองไปที่เซียนคนหนึ่งที่ตอนนี้กำลังต่อราคากับพนักงานอยู่ เขาครุ่นคิดชั่วครู่ก่อนจะก้าวขึ้นไป หลังจากมาถึงชั้นสองพนักงานรีบเดินเข้าไปคุยกับชายวัยกลางคนทางห้องขวาก่อนจะรีบกลับลงบันไดข้างล่างอย่างรวดเร็วชายวัยกลางคนหัวโล้นและสายตาเปล่งปลั่งอยู่บางจังหวะเขาลุกขึ้นคารวะด้วยสองมือไม่ทราบว่าสหายเซียนต้องการเตาปรุงยาระดับไหนวังหลินมองชายวัยกลางคนและพบว่าอยู่ที่จุดสูงสุดขั้นพื้นฐานลมปราณเช่นเดียวกับเขาหวังหลินรู้สึกประหลาดใจขั้นแรกมีเซียนขั้นรวบรวมลมปราณและชั้นสองมีเซียนชั้นพื้นฐานลมปราณเช่นนั้นหมายความว่าชั้นสามจะเป็นเซียนขั้นแกนลมปราณรับผิดชอบอยู่ใช่ไหม ใบหน้าหวังหลินผ่อนคลายขณะที่ถามขึ้นท่านพอจะนำมันออกมาให้ข้าดูสัก 2-3 ชิ้นได้หรือไม่ ชายวัยกลางคนหัวเราะแล้วชี้ไปที่เก้าอี้ด้านข้างสหายเซียนโปรดนั่งข้าจะนำมันมาให้ท่านเช่นนั้นเขาลินชาหนึ่งแก้วก่อนจะเดินถัดไปที่ผนังแห่งหนึ่งและตีเข้าไปและลอกคลื่นปรากฏบนผนังจากนั้นมันกลายเป็นภาพลวงตาสตรีสาวสวยสามคนเดินออกมาแต่ละคนถือถาดหยกสีขาวหนึ่งถาดบนถาดแต่ละถาดมีกล่องสีแดงขนาดใหญ่หนึ่งกล่องที่มีขนาด2 ตารางฟุตกล่องไม้ทั้งสามกล่องนี้มีขนาดเท่ากันแต่ลวดลายที่สลับบนนั้นต่างกันมีผลึกถูกวางไว้ทุกกล่องสตรีสุดสวยทั้งสามคนเดินเข้าหาหวังหลินและจ้องเขาชายวัยกลางคนหยิบหนึ่งในกล่องไม้ทั้งสามออกมาวางมันลงบนโต๊ะและพูดขึ้นสหายเซียนสิ่งนี้หลอมจากหินดาราเขียวและผนึกหมอกลี้ลับจากส่วนลึกทะเลปีศาจใช้เวลา49 เดือนเพื่อหลอมสร้างเตาปรุงยาเขียวลี้ลับขึ้นมามันเป็นเตาปรุงยาอันดับ3จบคำพูดก็เคาะกล่องเปิดมันออกมาเผยให้เห็นเตาปรุงยาขนาดเท่ากำปั้นใบหน้าหวังหลินสงบนิ่งเขาจดจำที่หลี่มู่หวานบอกเขาว่าเตาหลอมยาที่เธอมีอยู่เป็นเพียงอันดับ2และเธอต้องการเตาปรุงยาอันดับ4หรือสูงกว่าเพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีปัญหาใดๆกับเม็ดยาเส้นทางสวรรค์ หลังจากมองครั้งเดียวหวังหลินก็ถอนสายตาออกเขาไม่ได้พูดคำใดชายวัยกลางคนยิ้มบางพลันสะบัดแขนและกล่องกลับเข้าสู่ถาดหยกสตรีคนที่สองและตรงไปจับกล่องจากถาดของสตรีคนที่สามมาจากนั้นค่อยๆวางมันลงบนโต๊ะแล้วยิ้มขึ้นข้าเชื่อว่าสหายเซียนต้องการเตาปรุงยาคุณภาพยอดเยี่ยมเตาปรุงยานี้หลอมจากแกนอสูรวิญญาณระดับต่ำจำนวน99ชิ้น จากทะเลปีศาจมันถูกเรียกว่าเตาปรุงยาร้อยอสูรหากท่านใช้เตาปรุงยานี้เพื่อปรุงยาสักเม็ดหนึ่งจะมีโอกาสสูงที่เม็ดยาได้ดูดซับกลิ่นอายของแกนอสูรซึ่งมันจะทำให้เม็ดยามีคุณภาพเพิ่มขึ้นจบคำพูดเขาเคาะกล่องไม้ตัวกล่องเปิดออกช้าๆเผยให้เห็นเตาปรุงยาสีเลือดหากได้มองเข้าไปใกล้ๆจะเห็นใบหน้าอสูรวิญญาณ99ตัว อสูรวิญญาณเหล่านี้ดูราวกับเป็นของจริงพวกมันกระทั่งปล่อยเขี้ยวพลังปราณออกมาเตานี้อยู่ในภาวะถูกผนึกเช่นนั้นหากมันไม่ใช่ถูกผนึกพลังปราณข้างในจะทะลักออกมา แม้กระทั่งหวังหลินก็ถูกเตาปรุงยาร้อยอสูรนี้ยั่วยวนแต่ใบหน้าเขาไม่เปลี่ยนไปแม้แต่น้อยชายวัยกลางคนจับที่กล่องไม้แล้วพูดขึ้นสหายเซียนท่านต้องรู้ได้ว่าอสูรวิญญาณระดับต่ำเท่ากับเซียนขั้นแกนลมปราณสำนักของเราใช้เวลาและความพยายามไปมากเพื่อสร้างเตาปรุงยานี้มันจึงเป็นอันดับ5วังหลินถอนสายตาออกมาหลังครุ่นคิดเล็กน้อยก็ถามขึ้นราคาเท่าไหร่ชายวัยกลางคนยิ้มและตอบออกมาราคามาตรฐานอยู่ที่หินวิญญาณระดับสูง100,000 ก้อนหรือท่านสามารถนำสมบัติที่มีมูลค่าเทียบเท่าออกมาได้หลังจากได้ยินราคาหัวใจหวังหลินก็หดลงแม้ว่าเขาจะเตรียมการไว้แล้วไม่สงสัยเลยว่าเจ้าสำนักปีศาจลบใช้เงินทั้งหมดของสำนักเพื่อซื้อเพียงอันเดียวรอยยิ้มยังคงประดับบนใบหน้าชายวัยกลางคนขณะที่เขารินน้ำชาให้ตัวเองจิบหนึ่งคาและพูดขึ้นเตาปรุงยาร้อยอสูรนั้นแพงก็จริงสหายเซียนสนใจเตาปรุงยาเขียวลี้ลับแทนไหมแม้ว่ามันเป็นหินวิญญาณ100,000 ก้อนแต่มันเป็นหินวิญญาณระดับกลางที่เทียบเข้ากับหินวิญญาณระดับสูง10,000 ก้อนหวังหลินมองเขาแล้วตบกระเป๋าเกล็ดมังกรหนึ่งชิ้นปรากฏขึ้นบนโต๊ะเกล็ดมังกรชายวัยกลางคนร้องขึ้นด้วยน้ำเสียงตกใจเขาหยิบมันขึ้นมาและตรวจสอบอย่างระมัดระวังจากนั้นพูดขึ้นนี่มันเกล็ดมังกรที่เป็นอสูรวิญญาณระดับกลางท่านมีมากเท่าไหร่ใบหน้าหวังหลินสงบนิ่งเขาไม่ได้ตอบแต่กลับถามขึ้นแทนต้องใช้เท่าไหร่ถึงจะแลกเตาหลอมปรุงยาร้อยอสูรได้ ชายวัยกลางคนกดศีรษะลงต่ำแล้วคำนวณเล็กน้อยก่อนจะยกศีรษะขึ้นเขามองหวังหลินหากมังกรยาวอย่างน้อย 1,000 เมตรทางล่างก็คงเพียงพอที่จะแลกมันโดยไม่ต้องพูดหวังหลินตบกระเป๋าและเกล็ดมังกรก่อเป็นภูเขาย่อมๆด้านหน้าชายวัยกลางคนหวังหลินไม่ได้มองชายวัยกลางคนขณะที่เขาจับเตาปรุงยาแล้วเดินลงบันได ชายวัยกลางคนหายใจรัวและมองเกล็ดมังกรนั้นเขาปล่อยสัมผัสวิญญาณออกมาและพบว่าแม้ชิ้นเล็กๆจะหายไปมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับร่างมังกรที่สมบูรณ์เลยเกล็ดสมบูรณ์ของอสูรวิญญาณมังกรระดับกลางพูดได้ว่าอสูรวิญญาณระดับกลางเทียบเท่ากับเซียนขั้นวิญญาณแรกกำเนิดคนหนึ่งแม้แต่ส่วนลึกของทะเลปีศาจก็ถือได้ว่ามันทรงพลังชายวัยกลางคนถึงจะเห็นมามากเขาก็เห็นเพียงเกล็ดทางล่างอสูรวิญญาณระดับต่ำเท่านั้นส่วนเกล็ดอสูรวิญญาณระดับกลางเห็นเพียงไม่กี่ชิ้นนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นมันทางล่างเมื่อหันศีรษะขึ้นหวังหลินก็นำกล่องใส่กระเป๋าและเดินลงบันไดไปแล้วหวังหลินรู้ดีว่ามันไม่ฉลาดที่จะแสดงความมั่นคงให้คนอื่นเห็นนี่เป็นเหตุผลที่เขาตัดสินใจปกปิดตัวเองทว่าเขายังไม่รู้สึกปลอดภัยแม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจคุณค่าของเกล็ดมังกรเท่าชายวัยกลางคนเขารู้ว่ามันเป็นวัตถุดิบหายากหากชายวัยกลางคนเริ่มคิดเรื่องส่วนอื่นของมังกรแล้วโลภมันจะเกิดปัญหาเขาไม่ต้องการแลกเปลี่ยนเกล็ดมังกรเว้นแต่จะจำเป็นเท่านั้นแต่ราคาของเตาปรุงยาสูงเกินไปนอกจากเกล็ดมังกรสิ่งอื่นที่เขามีคือน้ำพลังปราณเปรียบเทียบกันแล้วหากเขานำสิ่งของฝืนลิขิตฟ้าเช่นน้ำพลังปราณออกมามันจะยิ่งเกิดปัญหามากขึ้นไปอีกหลังจากไต่ตองตัวเลือกแล้วหวังหลินตัดสินใจแลกเปลี่ยนเกล็ดมังกรแล้วรีบหนีดีกว่าหวังหลินจากศาลาหลอมสมบัติออกมาและมองผ่านถนนอย่างเย็นชาตอนที่เขาขึ้นไปชั้นบนจึงสังเกตได้แล้วว่ามีบางคนสะกดรอยเขาอยู่หวังหลินจึงได้ติดสัมผัสวิญญาณของเขาบนตัวคนผู้นั้นเมื่อเขาออกมาจึงสังเกตได้ว่าคนผู้นั้นอยู่ในโรงเตี๊ยมอีกฝั่งของถนน มีคนจำนวนเล็กน้อยในโรงเตี๊ยมรวมถึงเซียนขั้นแกนลมปราณจำนวน3คนที่อยู่ถัดจากคนที่หวังหลินทิ้งร่องรอยไว้หวังหลินครุ่นคิดเล็กน้อยและตัดสินใจไม่ระเบิดสัมผัสวิญญาณหลังจากวางแผนเขาก้าวเข้าไปข้างหน้ากระตุ้นวิชาหลบหนีปฐพีออกมาทว่ามีแสงสีขาวกระพริบวาบหนึ่งคาและเขาไม่อาจลงไปในพื้นดินได้ทั่วทั้งเมืองปกคลุมด้วยค่ายกลที่ป้องกันวิชาหลบหนีปฐพีไม่ให้ทำงานคิ้วหวังหลินขมวดเป็นปมขณะที่เขากระโดดขึ้นไปบนอากาศและเหาะเข้าหาประตูเมืองหวังหลินเหาะเหินไปชั่วครู่ก่อนที่เซียนชุดดำมาถึงจุดที่หวังหลินพยายามใช้วิชาหลบหนีปฐพีเขามองทิศทางที่หวังหลินจากไปและเลียริมฝีปากสายตาเต็มไปด้วยความโลภเซียนคนนี้เป็นหนึ่งในคนที่กำลังต่อรองราคาชั้นแรกตอนที่หวังหลินเดินเข้าไป คนผู้นี้นามว่าเว่ยซาน เขาเป็นหนึ่งในศิษย์ของสำนักปีศาจลบที่เข้ามาเพื่อซื้อสินค้าในหนานเต้า เมื่อเขาเห็นหวังหลินเข้าไปที่ชั้นสอง เขาถูกล่อลวงและชำเลืองมองอย่างลวบๆไม่กี่ครั้งก่อนจะมองหวังหลินจากโรงเตี๊ยมตรงข้ามถนน เขากระทั่งส่งข้อความผ่านหยกสื่อสารเพื่อตามศิษย์สำนักมารปีศาจที่มาซื้อสินค้าในเมืองด้วย หลังจากผ่านไปเวลานาน เขาก็เห็นหวังหลินจากไป และคำนวณในใจว่าหวังหลินต้องได้สมบัติบางอย่าง จึงช่วยไม่ได้ที่เว่ยซานจะมีความคิดชั่วร้าย แต่เขาไม่สามารถมองเห็นระดับฝึกตนของหวังหลินได้ จากการคาดเดาหวังหลินต้องอยู่ที่ขั้นแกนลมปราณ นั่นทำให้เขาอยากจะถอนตัว แต่เมื่อสหายเซียนมาถึงพร้อมกับผู้อาวุโสบางคน เขารู้สึกสุขใจ และอธิบายรายละเอียดทุกอย่าง นอกจากเขาแล้วมีคนมากกว่า10คนปรากฏตัวขึ้น ระดับฝึกเซียนทั้งหมดแตกต่างกัน ส่วนใหญ่อยู่ที่ขั้นพื้นฐานลมปราณ แต่มี3คนที่ปกคลุมในหมอกสีดำ เซียนทั้ง3คนนี้เป็นคนที่หวังหลินกังวล เว่ยซานหันล่างกลับมาและพูดด้วยความเคารพ เหล่าผู้อาวุโส ข้าไม่เชื่อว่าท่านทั้งสามจะอยู่ในหนานเต้าด้วยเช่นกัน ข้ามั่นใจว่าชายคนนั้นต้องมีสมบัติล้ำค่าติดตัวแน่ น้ำเสียงแหบพร่าเต็มไปด้วยความโกรธเคือง เว่ยซาน เจ้าก็พูดโอ้อวดเกินไป ที่คิดว่าเป็นเซียนขั้นแกนลมปราณจริงๆ เฮ้อ ขั้นแกนลมปราณเทียมจะมีสมบัติเซียนเยอะแค่ไหนกันเชียว เสียเวลาเปล่าๆ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปนะครับ เพิ่มเติมตอนนี้ทางช่องมีระบบสมัครสมาชิกแล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดสมัครสมาชิก เพื่อสนับสนุนช่องได้นะครับ ขอบคุณมากครับ